วันนี้เรามีวิธีแก้สำหรับคนที่มีปัญหาชั้นตาไม่เท่ากัน ให้ออกมาดูเท่ากันมากขึ้น และยังสามารถแก้ไขตาสองชั้นหลบใน ให้เห็นชั้นพับตาสูงขึ้น ตาดูโตขึ้น ชั้นตาคือความสูงของตำแหน่งที่ผิวหนังบริเวณเปลือกตาพับลงมา ส่วนความสูงของชั้นตานั้นก็คือระยะความสูงระหว่างขอบตาถึงชั้นตานั่นเอง ซึ่งหากระยะความสูงตรงนี้ไม่เท่ากันบนตาซ้ายและตาขวา ก็จะถือว่ามีชั้นตาที่ไม่เท่ากัน โดยปกติแล้วธรรมชาติตาของคนเรานั้นไม่ได้เท่ากัน 100% บางคนมีส่วนประกอบอื่นรอบดวงตาที่ไม่เท่ากัน เช่น คิ้วสูงไม่เท่ากัน ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อยกเปลือกตาแต่ละข้างที่ไม่เท่ากัน ความหนาของผิวหนังเปลือกตา ก็จะมีผลทำให้ตาไม่เท่ากันได้ แต่ในบางคนตาไม่เท่ากันอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งอาจจะเป็นตั้งแต่เกิด พันธุกรรม หรือมาเป็นในภายหลังเมื่ออายุมากขึ้น สำหรับการแก้ไขชั้นพับตาไม่เท่ากันนั้น สามารถแก้ไขได้ง่ายๆ ด้วยการใช้สติกเกอร์หรือตาข่ายติดตาสองชั้น เพื่อปรับให้ตาเท่ากันได้ จนถึงการแก้ไขด้วยการทำศัลยกรรม วันนี้เรามีทางเลือกอื่นที่เป็นวิธีธรรมชาติ เพื่อปรับให้ชั้นพับตาของคุณดูเท่ากันมากขึ้น และสำหรับตาสองชั้นหลบในนั้น คุณจะเห็นดวงตาที่ดูโตมากขึ้น ชั้นพับตาชัดเจน ด้วยวิธีเฟสโยคะจากประเทศญี่ปุ่น มาเริ่มกันเลยค่ะ ท่าที่ 1 ใช้นิ้วทั้ง 3 ดันคิ้วขึ้นและลง 30 วินาที ท่านี้นั้นจะช่วยคลายกล้ามเนื้อ กระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตได้ดียิ่งขึ้น ยังทำให้กล้ามเนื้อตากระชับแข็งแรงไม่หย่อนคล้อย เสร็จแล้วโยกซ้ายไปขวา 30 วินาที ท่าที่ 2 ใช้นิ้วโป้งกดกระดูกด้านล่างของหัวคิ้วและยกขึ้น ทำแบบนี้ 30 วินาที ท่านี้นั้นจะช่วยให้การทำงานของกล้ามเนื้อยกเปลือกตาแข็งแรง ทำงานได้ดีขึ้น ท่าที่ 3 ใช้นิ้วนวดที่คิ้วและยกขึ้น เริ่มตั้งแต่หัวคิ้วจนถึงกลางคิ้ว 30 วินาที ท่านี้จะช่วยลดอาการบวมของเปลือกตา ในบางคนที่มีชั้นตาหลบในแนะนำให้เพิ่มเวลาเป็น 2-3 นาทีได้เลยค่ะ และจะทำให้เห็นชั้นพับตาคุณชัดเจนมากขึ้น เสร็จแล้วค่ะ หลังทำเสร็จจะเห็นว่าชั้นพับตาอีกข้างชัดเจน และดูเท่ากันกับอีกข้างมากขึ้นค่ะ คนที่ตาสองชั้นหลบในก็จะเห็นชั้นพับตาของคุณชัดเจนขึ้น เปลือกตายกตัวสูงขึ้น มาทำวันละ1ครั้งตอนเช้าและทำเป็นประจำนะคะ เพื่อให้เห็นผลลัพธ์เร็ว กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ